วันนี้ พระรำพิธีใกล้เลิกเข้ามาทุกขณะแล้วนะคะ9โมง9นาทีเหลือเวลาอีกอยู่5นาที ใกล้จะถึง ได้เลิกดี ใกล้จะถึงเวลาเปิด บวงสรวง วางศิลาฤกษ์พระพิฆเนศแล้วนะคะ ฐานพระพิฆเนศปางสำเร็จ เช้าวันนี้ญาติโยมญาติธรรม ก็มาร่วมงาน หลากหลายคนมาจากหลายสถานที่นะคะทางถิ่นทางอำเภอ มากมายเลย วันนี้ลมเย็นอากาศดี จากร้อนๆก็อากาศเย็นลงแล้วหนาวหนาวลมพัดแรง ลมพัดแรงเลยนะคะติดบ่อน้ำติดอ่างน้ำ บ่อน้ำและลมเย็นเป็นที่เนินสูงนะคะตรงนี้เป็นที่เนินสูงของวัดป่าภูเขาแดง สถานที่ตั้งพระพิฆเนศโดดเด่นมากนะคะทางเข้าวัดพอดี แล้วทั้งหลังก็เป็นภูเขา ติดภูเขา ลมเย็นสะบัดดูธงทิวดูธงชาติก็รู้นะคะว่าลม มีขนาดไหนลมโกกลมโป่งอากาศโล่งมากเลย